สวัสดีค่ะ ตอนบ่ายๆนะคะ ลูกค้าวันนี้เราจะมานำเสนองานกำแพงกันดินเทคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ ความหนาของคานจะอยู่ที่ 30 เซนนะคะ เหล็กที่ใช้แนวตั้งนะคะ จะเป็นเหล็กวางคู่เลย เป็นเหล็กกลมนะคะ 9 มิล เหล็กแนวนอนของเราจะเป็นข้ออ้อย 12 มิลนะคะ วางคู่เหมือนกัน ความหนาของเนื้อปูนจะอยู่ที่ 30 เซนนะคะ ตัวคานล่างจะ 30คูณ60 นะคะ ตัวกำแพงข้างบน 2 เมตรนะคะ จะอยู่ที่ 20 นะคะ ความหนาเนื้อปูนอยู่ที่ 20 เซน ตัวนี้จะไม่มีเสาโชว์นะคะ ลูกค้า แต่ว่าจะเป็นการมัดเสาหลอกนะคะ แต่เราจะไม่มีเสาโชว์ แต่ก็จะมัดเสาให้ทุกระยะของเสาเข็มนะคะ เสาของเราจะมัดต่อกันกับเสาเข็มเลยนะคะ เข็มที่ใช้จะเป็นเข็ม 18คูณ18คูณ4เมตรนะคะ เสริมเหล็กข้ออ้อยเข้าไปด้วย งานกำแพงกันดินของเราจะเป็นงานเทคอนกรีตซีแพคทั้งหมดนะคะ ลูกค้า เหมาะสำหรับลูกค้าที่ถมดินสูง ถมดินเยอะสร้างบ้านสร้างตึกสร้างอาคารสร้างโรงงานนะคะ กันดินได้ดีเยี่ยมค่ะ กันดินไหลดินสไลด์กันน้ำท่วมได้ดีมาก ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่เมตรละ 1,500 บาท รวมค่าของค่าแรงของช่างหมดนะคะ เมตรละ 1,500 บาท ความหนาเนื้อปูนจะอยู่ที่ 13 เซนหรือว่าเสาหน้า 5 นะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการลงเข็ม หรือว่าต้องการเนื้อปูนหนา ต้องการเสริมเหล็กพิเศษ ราคาก็จะปรับขึ้นมาตามวัสดุที่ใช้หน้างานนะคะ ทุกแบบคือรวมค่าของค่าแรงนะคะ ของช่างหมดทุกอย่างเลย ลูกค้าไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ลูกค้าไม่อยู่เราก็ถ่ายรูปส่งงานทุกวันให้ค่ะ ความหนาของเนื้อปูนนะคะ ให้ลูกค้าดูหนามากนะคะ 30 เซนนะคะ เหล็กของเราจะวางคู่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเหล็กแนวนอนเป็นเหล็กข้ออ้อยนะคะ ข้ออ้อยแนวนอนอีกนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหล็กแนวตั้งใช้เหล็ก 9 มิลเต็มนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจเรียกใช้บริการทีมงานช่างฝนรั้วคอนกรีตได้ตลอดนะคะ รับงานทั่วประเทศค่ะ